สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเซลล์อิ่มมิตซูรัตนหิรัญ มิตซูบิชิโคราชบ้านเอง วันนี้นะคะ อิ่มก็จะมา present ในส่วนของ รถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมัน ก็คือ มิตซูบิชิ แอททราจ นั่นเอง ในส่วนกระจังหน้านะคะ จะดีไซน์ใหม่แบบ Advanced Dynamic Shield Design นะคะ โดดเด่นอย่างมีสไตล์ด้วยลายเส้นสีแดง โดยเฉพาะรุ่นตัวท็อป แต่คันนี้เป็นตัวไม่ใช่ตัวท็อปนะคะ เป็นตัวรองท็อป เป็นตัว G L X ก็จะไม่มีลายเส้นสีแดงที่ด้านหน้า ส่วนด้านหน้าของเรานะคะ ก็จะออกแบบคล้ายๆกันทุกกับทุกรุ่นเลย จะเป็นหน้า Advanced Dynamic Shield เดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะว่าเป็นยังไงกันบ้าง แต่คันนี้อิ่มต้องบอกก่อนเลยว่าจะมีไฟตัดหมอกให้ลูกค้าเลย มาในตัวรถคันนี้เลยค่ะ มิตซูบิชิ แอททราจ โดยค่าเฉลี่ยแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม กิโลลิตรนะคะ แต่ไฟหน้าก็ยังไม่ใช่เป็น ไฟฮาโลเจน ยังไม่ใช่ไฟโปรเจคเตอร์แบบ แอล อี ดี ถ้าเป็นรุ่นไฟโปรเจคเตอร์จะเป็นตัวท็อปสุดค่ะ ส่วนไฟท้าย <coughs> จะเหมือนกันก็คือจะเป็น แอล อี ดี นะคะ เดี๋ยวไปดูไฟท้ายกันค่ะ ซึ่งคันนี้นะ อิ่มว่าเหมาะมากๆเลยกับการที่ขับในเมือง เพราะว่าค่อนข้างที่จะประหยัดน้ำมัน นี่นะคะ ไฟท้ายเขาก็จะเป็น แอล อี ดี ค่ะ อันนี้เป็นรถ อีโคคาร์ ค่ะ เครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งจุดสอง นะคะ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันตาม Eco Sticker ก็ประมาณ ยี่สิบสาม กิโลลิตร ราคาค่าตัวของรถคันนี้จะอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นหกพัน นะคะ เนื่องจากว่าเป็นรถ สีขาว ถ้าเป็นสีเทาหรือว่าสีดำ ราคารถก็จะต่ำลง เจ็ดพัน บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ สเปครถ <coughs> ซึ่งคันนี้ก็จะมีระบบกันลื่น กันถลาย กระจายแรงดันน้ำมันเบรก ซึ่งความปลอดภัยคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ ถัดมาในส่วนของ กระจกไฟฟ้านะคะ ตรงนี้ก็ใช้ปรับกระจกด้านด้านนอก โอเค ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะ มิตซูบิชิ แอททราจ ของเราเป็นถุงลมนิรภัยคู่หน้า มีมัลติฟังก์ชันตรงพวงมาลัย เชื่อมต่อบลูทูธ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้ตรงนี้เลย สะดวกสบายในการขับขี่ ซึ่งไม่ต้อง เอื้อมมือไปกดตรงหน้าจอ อ่า ส่วนหน้าจอตรงนี้จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay หรือว่า Android ก็ได้เช่นเดียวกัน เป็นหน้าจอทัชสกรีน หน้าจอทัชสกรีน ระบบแอร์ก็ยังเป็นระบบแบบหมุนอย่างนี้อยู่ค่ะ ส่วนนี้ก็คือ ที่ชาร์จแบต ชาร์จไฟ ตรงนี้ก็เป็น driving stop อันนี้คือเกียร์ออโต้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ ซึ่งก็มี โหมด speed speed drive speed อยู่ตรงนี้ค่ะ ส่วนด้านบน เดี๋ยวอิมจะพาไปดูด้านบน วิสัยทัศน์กว้างไกลค่ะ การมองด้านหน้าค่อนข้างที่จะ ดีเลยทีเดียว ตรงนี้ก็จะเป็นโฟนนะคะ เวลาที่เราคุยโทรศัพท์ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่เก็บของ ช่องเก็บของ โอเค ภายในดีไซน์ เรียบหรูค่ะ ดูดีมากนะคะ ส่วนด้านข้างประตู ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เป็นกระจกไฟ อ่า เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะคะ คันนี้ เป็นรถเครื่องเบนซินนะคะ แก๊สโซฮอล์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า หรือ อี ยี่สิบ ได้หมด ตรงนี้ ข้างหลังค่อนข้างที่จะกว้างค่ะ กว้างมากๆ อันนี้ผู้โดยสารตอนหลังนะคะ กว้าง โอเค กว้างมากๆ ซึ่งสามารถมาทดลองขับกันได้ที่โชว์รูมนะคะ โชว์รูมอยู่ มิตซูรัตนหิรัญ อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมาค่ะ อ่า อันนี้ก็คือมาตรวัดข้างหน้านี้ก็คือ มาตรวัดการขับขี่จะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้อย่างที่อิมบอกก็คือเป็น สวิตช์ควบคุมเสียง สวิตช์ควบคุมการสั่งงานด้วยเสียง แล้วก็ รับสายวางสายโทรศัพท์ตรงพวงมาลัยนะคะ ตรงนี้เลย ไม่ต้องละสายตากันเลยทีเดียว จุดเชื่อมต่อ ยู เอส บี นี่ค่ะ จุดเชื่อมต่อ ยู เอส บี หรือชาร์จแบตนั่นเอง ค่ะ คันนี้ก็มี central lock ในตัวนะคะ จะมี central lock ในตัว มีระบบ central lock ในตัวตรงนี้ เดี๋ยวอิมพาไปดู ฝากระโปรงหลังกันค่ะ ว่ากว้างขนาดไหน รุ่นนี้ก็จะมี ตอนนี้ก็จะมีสามสีนะคะ อ้าว ตกใจหมดเลยพี่หลุย <laughs> รุ่นนี้ก็จะมีสามสี ขาวเทา และดำณตอนนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้ ค่อนข้างที่จะกว้างมากเลยคุณลูกค้า ตรงนี้ก็จะเป็นชุดเติมลมยางแล้วนะคะ จะไม่มียางอะไหล่ละ ตัวใหม่ๆ ปาเจโร่ก็เช่นเดียวกันนะคะ จะไม่มีชุด จะไม่มียางอะไหล่ค่ะ เดี๋ยวไปดูผู้โดยสารตอนหลังกันค่ะ นี่เลย <laughs> มือใหม่หัดทำ YouTube นะคะท่านผู้ชม ติดขัดอะไรต้องขออภัย อันนี้ก็คือผู้โดยสารตอนหลังค่อนข้างที่จะกว้าง มากๆ หากสนใจนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยที่เซลล์อิ่ม ศูนย์ เก้า หนึ่ง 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 หก สาม เก้า หก แปด ค่ะ ใช่ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะคะ จะพยายามทำให้ดีขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอบคุณค่ะ